สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่านะครับ แซมมี FORTUNER มาแนะนำ1คันนะครับสำหรับคันนี้เป็น FORTUNER 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ปี 2017 เลขไมล์ 208,000 กิโลเมตรนะครับ ราคา 676,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะ คันนี้แซมตรวจเช็คแล้วนะครับ มีประเด็นเดียวคือตรงในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้ามีการแกะมาเคลียร์สีแล้วนะครับ น็อตขยับตรงฝากระโปรงหน้าแต่ฝายังเป็นฝาเดิมของโรงงานโตโยต้าอยู่นะครับผมนะมาเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมมาดูด้านหน้าก่อนนะครับ หน้าสวยๆนะครับ ไฟสวยๆนี่นะครับ ตัดหมอกสวยๆนะครับ 2,400 ซีซีนะ 150 แรงม้าเหมือนเดิมอ่ะดูฝาก่อนที่เป็นประเด็นคือ นี่ฝาขยับน็อตขยับนะน็อตมีการขยับแต่ว่าในส่วนของซอกอะไรต่างๆเนี่ยยังเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นฝาเดิมนะ ฝาเดิมจากโรงงานอยู่นะครับเนี่ยฝาเดิมๆรูกลมๆคมๆสติกเกอร์ใสๆก็มีอยู่นะครับเนี่ยรอยอาร์คต่างๆนะก็มีนี่นะครับสติกเกอร์นี่นะสวยงามนะครับนี่นะครับสวยๆนะครับไล่มาเลยนี่ฝาเดิมของโตโยต้านะครับ sealer หรือยาแนวติดไปเนี่ยเดิมๆฝาเดิมๆอยู่ ซอกอะไรต่างๆก็เดิมอ่ะเดี๋ยวเราไล่ดูแก้มก่อนนะแก้มเดิมนะครับเนี่ยไม่ขยับนะครับ คานเช่นกันนะครับคานเดิมๆจากโรงงานนะนี่คานไม่เงานะครับคานไม่เงานะนี่ตัว R ชัดเจนนะครับหัวน็อตดำสนิท mark จากโรงงานนี่นะครับดูน็อตยึดกับหม้อน้ำกับคานเดิมสติกเกอร์หม้อน้ำเดิมนะครับตัว L เดิมๆนะครับ สวยนะครับ สวยงามนะครับสติกเกอร์มอกแผ่นเพจต่างๆนะครับมาดูเนี่ยเดิมๆนะครับฐานแบตเตอรี่ไม่มีสนิมด้วยนะครับนะมีประเด็นแค่ตรงฝากระโปรงด้านหน้านะครับผมแต่ยังไม่ฝาเดิมจากโรงงานนะ ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ต้องกังวลนะนี่นะครับ ยางขอบ 18 นิ้วนะครับ ปี 2020 เท่าไหร่ 24 ด้วย ยางใหม่นะยางใหม่ยางใหม่สวยๆหนาอยู่เลยนะครับ หนาปึกอยู่เลยนะครับริ้วรอยต้องมีเก็บงานคือเนี่ยครับ ประตูหน้าประตูหลัง แต่เวลาแซมเก็บงานไม่ได้ถอดประตูนะครับ ไม่ต้องกังวลนะก้มดูข้างล่างหน่อย นี่เห็นไหมสวยงามนะ น้ำที่หยดคือน้ำแอร์นะครับ น้ำแอร์นะ ไม่ต้องกังวลนะ ดูภายใน เบาะหนังแผงข้างหนังสีช็อกโกแลตนะครับ กระจกอัตโนมัติทั้ง 4 บานพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้า นะครับ ถุงลมนิรภัยมีอยู่ 7 ลูกนะครับ มีคู่หน้า 2 ข้างเบาะ 2 ที่ม่านซ้ายขวาอีก 2 นะครับ ลูกสุดท้ายก็คือที่หัวเข่า นะครับ ฝั่งคนขับ พวงมาลัยหุ้มหนัง นะครับ เป็น multifunction นะครับตัวนี้นะ มาดูแก้มสวยงามนะครับ มา เดี๋ยวลองดู โอ้โห ดูเม็ดอาร์คคมมาก คมชัดเลยนะครับ ดู ซอกประตูไม่เคยถอดนะครับ ไม่เคยถอดนะ นี่ อันนี้ที่มันลอกคือตามการใช้งานเฉยๆนะครับ ว่าไม่ได้ไปแกะหรืออะไรหรือว่าทำสีนะครับ ถ้าดู ถ้าทำเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนี้แน่นอนนะครับ เหล็กเหลิกเรียงสวยรอยอาร์คชัดเจน เบาะก็มีตามการใช้งานตามนี้นะครับ เบาะหนังนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เลขไมล์คันนี้ 208,324 กิโลเมตรนะครับ เข้าศูนย์ครั้งต่อไป 208,962 วิ่งได้อีกประมาณ 600 กิโลนะ เนี่ยเข้าของโตโยต้าอะไร SPI นะครับ นี่มีไฟด้วยนะมีไฟ นะครับ นี่พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ แล้วก็มี Paddle Shift สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย ไฟหน้าเป็นแบบออโต้ นะครับ ผมสวยงามนะครับนะนี่ คอนโซลก็เป็นสีช็อกโกแลตนะครับหุ้มหนังนะครับ นี่ เกะเปิดได้ เกะเกะนะครับ นี่ หน้าจอนี้เป็นหน้าจอแบบระบบสัมผัสนะครับ นี่ เพิ่มเสียงหน่อย นี่นะครับ กล้องถอย กล้องถอยจากโรงงานนะครับ แอร์เป็นแบบอัตโนมัติ แต่ไม่ได้แยก Dual Zone นะครับ ไม่ได้แยกซ้ายขวานะครับ มี USB AUX นะ ตรงนี้ แล้วก็มีช่องใส่ของอีกเล็กน้อย นี่ตามนี้นะครับ ตรงนี้เช่นกันนะครับ ส่วนกุญแจรีโมทแซมบอกก่อนนะ กุญแจรีโมทคันนี้ 1 ชุดนะ 1 ชุด นะครับ แล้วก็มี Eco Mode มี Power Mode นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนลายไม้ นะครับ ลองดูสำเนาเล่มหน่อย สำเนาเล่มนะครับ ปี 2017 นะครับ 150 แรงม้า 2,400 ซีซีนะครับลำดับที่ 1 เหมือนเดิมนะครับ อาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะครับ นี่อันนี้ช่องใส่ที่เท้าแขนนุ่มๆนะครับ นุ่มอยู่ นะครับมา มาต่อด้านใน นี่มาด้านในฝั่งถอยหลังฝั่งหลังมั่งนะครับ ก็จะมีเบาะขาด ตรงเบาะตรงด้านหลังด้านท้ายนะตรงนี้นะครับ ที่เท้าแขนก็มีช่องใส่แก้ว2ตำแหน่ง มีปลั๊กไฟบ้านนะครับแล้วก็ตรงนี้112โวลต์120วัตต์นะครับมีแอร์ผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะครับ ก็เปิดออโต้ปิดอะไรได้มีไฟนะครับ มีแอร์เพดานนะครับ ลองดึง mark หน่อย สวยงามนะ mark เมิร์กอะไรต่างๆสวยงาม นะครับ นี่นะ คันนี้ต้องเก็บในส่วนของพวกริ้วรอย รอบๆคันนิดนึงนะครับแต่ว่าเวลาเก็บไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีการถอดฝานะครับผมนี่นะ กล้องจากโรงงานนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะ นี่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แถวหลังเนี่ยสามารถที่จะ พับเบาะ ราบก็ได้นะครับหรือว่าเราจะตะแคงซ้ายขวาก็ได้หรือว่าให้ราบทั้งหมด ทั้งแถว3กับแถว2ก็ได้นะครับ ดูตะเข็บ เนี่ยดูคมชัดเลยไล่มาเห็นไหม ท้ายเดิมๆเลยสวยๆน็อตท้ายสวยๆเลยไล่มา นี่สวยงามนะครับนี่สวยเห็นไหม เดิมๆสวยงามนะครับนี่เดิมๆ ท้ายเดิมๆ 1,000,000%นะครับ ดูหน่อยนี่เห็นไหม เม็ดอาร์คอะไรชัดเจนนะครับเก็บก่อน นี่ นะเดิมๆเลยนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้ากดปิด เห็นไหมนี่นะ มีตัดหมอกหลังด้วยนะครับ ดู นะครับ สวยงามสวยงามนะเดิมๆ มา ส่วนฝั่งคนนั่งก็มีซุดตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับซอกประตูสวยงามเหมือนเดิมซอกประตูสวยนี่ดูหัวน็อตอะไรต่างๆสวยงาม นะครับอ่ะ ดึงต่อเนี่ยดูดีนะเห็นไหมดูดีเลย นะครับ แก้มก็สวยนะครับนี่ ไม่มีประเด็นอะไรนอกจากในส่วนของ ฝากระโปรงชิ้นเดียวนะครับที่มีการน็อตขยับที่เหลือเดิมทั้งลำนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะชอบก็ทักมาถ้าไม่ชอบก็ผ่านไม่ว่ากันเลยนะครับรอรถล็อตต่อไปก็ได้นะครับผมก็ใครสนใจก็ โทรมาทักมาได้เลยนะเดี๋ยวแซมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้ให้นะครับหรือ ถ้าสะดวกจดได้เลยครับ 0863543692 นะครับผมสำหรับ FORTUNER 2.4 ขับ 2 นะครับ ปี 2017 เลขไมล์ 208,000 กิโลเมตรกับราคา 676,000 บาทนะครับ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ